สี่ วิธีต้องระวังในการขอสินเชื่อ ซึ่งเป็น สี่ ข้อที่ต้องระวังมากๆเลยนะครับ เวลาเราขอสินเชื่อเงินกู้ยืมจากธนาคารนะ
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ข้อที่หนึ่งเลยนะก็จะมีเอกสาร ซึ่งเอกสารน่ะหลักๆจะมีอยู่ สาม อย่าง ก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งต้องถ่ายรูปให้ชัดและต้องไม่หมดอายุนะ อันนี้สำคัญมากๆเลย อันต่อมาคือ เอกสารแสดงรายได้ สลิปเงินเดือนล่าสุด สมุดธนาคาร statement ย้อนหลัง หก เดือนเนี่ย ก็ควรจะมีให้เขาแบบชัดเจน แต่กรณีวิชาชีพอิสระฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการเนี่ย ก็ควรจะมีรายการเดินบัญชีสวยๆอ่ะ และมีเงินเข้าบัญชีต่อเนื่องอย่างน้อย หก เดือนให้เขาดูเนี่ย เพื่อการยื่นขอเนี่ยมันจะได้วงเงินที่สูงขึ้นด้วย ต่อมาก็จะเป็นเอกสารอื่นๆนะ อย่างกรณีกู้เพื่อทำธุรกิจเนี่ย ก็ต้องมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนด้วย และเอกสารทั้งหมดเนี่ยมันต้องไม่มัวไม่เก่า ไม่เกินช่วงเวลาที่ธนาคารกำหนดนะ ก็เรื่องเอกสารเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะ ยิ่งออนไลน์เนี่ยยิ่งต้องถ่ายรูปให้ชัดเลย ข้อที่สองนะครับก็คือหลักเกณฑ์ของธนาคาร ซึ่งธนาคารเนี่ย มักจะตรวจสอบเครดิตบูโรหรือประวัติการค้างชำระเนี่ย แล้วก็อาชีพที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็จะทำให้การกู้ยืมเนี่ยลำบากมากขึ้นนะ ข้อที่สาม กรณีกู้สินเชื่อที่มีการค้ำประกันอย่างเช่นสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบ้านเนี่ย ถ้าเกิดรถยนต์เราหรือบ้านเราเนี่ย มันขายออกมาแล้วมันได้เงินน้อยกว่าเงินที่เราจะกู้เนี่ย โอกาสการขอกู้ขอสินเชื่อเนี่ยก็ยาก ข้อที่สี่นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการขอสินเชื่อทั้งหมดเนี่ยเหมือนกันคือถ้าเงินเดือนมากกว่า สามหมื่น นะเขาให้สินเชื่อถึง ห้า เท่า แต่ถ้าเกิดเงินเดือนน้อยกว่า สามหมื่น เนี่ยเขาให้สินเชื่อแค่ หนึ่งจุดห้า เท่า และ ให้ไม่เกิน สาม สถาบันธนาคารด้วยนะครับ ก็เป็น สี่ อย่างนะครับที่อยากให้คิดก่อนที่จะขอยื่นสินเชื่อกับธนาคารนะ แล้วถ้าเกิดยื่นผ่านแล้วเนี่ยก็อย่าลืมจ่ายให้ครบจ่ายตรงเวลาด้วยนะครับ เพื่อรักษาเครดิตของตัวเองไว้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันนะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ จะพยายามมาตอบทุกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย